เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ บรรยากาศดีๆ ติดถนนลาดยางครับ ไฟฟ้าก็มีหน้าที่เลยนะครับ แปลงนี้ทำเลดีนะครับ เป็นที่ดินอยู่เทศบาลหนองตาดนะครับ ห่างจากเทศบาล หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างโรงเรียนสารสาสน์ หก กิโลนะครับ ห่างสี่แยกบ้านถุง เจ็ด กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาล สิบ กิโลนะครับ ห่างถนนดำถึงหน้าที่ดินนะครับผม ถนนดำผ่านหน้าที่ดินเลยนะครับ กว้าง สิบห้า เมตร ลึก สามสิบสี่ เมตรนะครับ ตัวที่ดิน ทำเลสวยบรรยากาศดีนะครับ พิกัดที่ดินครับ อยู่บ้านบัลลังก์น้อยนะครับ ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีๆนะครับ แบบนี้เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางวานะครับ ถมดินให้แล้วด้วยนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดได้ขึ้นมาครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ